สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนข่าวดีสื่อญี่ปุ่นตีข่าวแต่เช้าวันนี้เลยนะฮะโอ้โห ว่ามาซาทาดะ อิชิอิได้รับการแต่งตั้งเป็นโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นคนที่สองรองจากนิชิโนะที่คว้าแชมป์เจลีกหนึ่งในฐานะผู้เล่นและโค้ชที่ไปคุมทีมชาติไทยนะครับเอาล่ะครับใจจดใจจ่อเลยนะครับซึ่งสื่อที่แอดมินกล่าวถึงนั่นก็คือ Yahoo Japan นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นสื่อที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห แฟนๆจับตาดูกันให้ดีๆเลยนะครับเช้านี้มีข่าวดีจริงๆนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปนะครับสามประตูต่อหนึ่งท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามาโน่โพกิ้งไม่ได้มีอาการดีอกดีใจอะไรมากมายนะครับก็อาจจะมีดีใจบ้างนะครับเพราะทีมชนะแต่วงในอ้างว่าเหมือนมาโน่โพกิ้งจะรู้ชะตากรรมตัวเองนะครับซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่โดยทางฝั่งของสื่อญี่ปุ่นเนี่ยรายงานอย่างรวดเร็วเช้านี้เลยนะครับขอให้เป็นจริงนะฮะเอาละครับใจจดใจจ่อเลยนะครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในเรื่องของมาซาทาดะ อิชิอิรอข้อเสนอทีมชาติไทยนะครับในข่าวก่อนหน้านั้นแล้วก็ข่าวหลังจากที่ออกมาเชื่อมโยงกันระหว่างมาซาทาดะกับจีจิอินั้นกำลังจะเป็นความจริงนะครับท่านผู้ชมสื่อของญี่ปุ่นนี่ตีข่าวใหญ่แต่เช้าเลยส่วนมาโน่โพกิ้งเองนะครับหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกนัดเจอกับสิงคโปร์คราวนี้ต้องพักแล้วนะครับเพราะว่าต้องไปแข่งขันกันใหม่นะครับในปีหน้าฉะนั้นตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับกุนซือใหม่ของทัพช้างศึกหลังจากที่เสร็จภารกิจการเจอกับสิงคโปร์ไปแล้วนะครับแฟนๆต้องจับตาดูให้ดีๆนะครับเอาละครับโอ้โหก็ถ้าเป็นจริงยินดีต้อนรับเลยนะครับก็มาจากทางด้านของสื่อทางด้านญี่ปุ่นนะครับ ยาฮู ดอท คอม แล้วก็ทางด้านของดอร่าสามนะครับซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือของญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอฟังชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่คือข่าวด่วน เวียดนามสุดช็อกโดนอิรักบุกสอนเชิงขาบ้านคัดบอลโลกนัดสองวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับการแข่งขันนัดสองฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม F เวียดนามอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับอินโดนีเซียอิรักและฟิลิปปินส์ทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของฟิลิปทุสซิเย่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอิรักปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามสุดช็อกพ่ายคาบ้านให้กับอิรักไป หนึ่งศูนย์ นะครับโดยอิรักมาได้ประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด นะครับต่อเวลาโอ้โหจากการทำประตูของมามุสอาลีส่งผลให้กลุ่มนี้นะฮะโอกาสเข้ารอบของเวียดนามเริ่มจะไม่แน่นอนซะแล้ว สุมนัสแจ้งสาเหตุยอมทิ้งแฮตทริกเกมบุกอัดสิงคโปร์ สามหนึ่ง คนหลงหลังจากจบเกมการแข่งขันนัดสองฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มสี่ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโนโปกิ้งบุกไปถล่มเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ทิ้งถิ่น สามหนึ่ง เกมดังกล่าวสุพนัทเหมือนตานะครับแนวรุกจากสโมสร โอ เอส ลูเวนในลีกสูงสุดของเบลเยียมกดไปสองลูกและมีโอกาสที่จะลุ้นแฮตทริกจากจังหวะหลุดเดี่ยวช่วงท้ายเกมแต่แต่ว่าเจ้าตัวตัดสินใจที่จะจ่ายให้กับทางด้านบลินพลาที่วิ่งเติมขึ้นมานะครับแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าจังหวะดังกล่าวทีมชาติไทยไม่ได้ประตูที่สี่ โดยสุพนัทเหมือนตานะครับเปิดใจถึงสาเหตุไม่ยอมกดแฮตทริกโดยระบุว่าสองประตูที่ทำได้ต้องขอบคุณพี่ๆภายในทีมที่ช่วยกันทำได้ดีและเก็บสามแต้มในวันนี้รวมถึงจังหวะเกือบที่จะทำแฮตทริกได้ในช่วงท้ายเกมจริงๆก็อยากให้ชัวร์ครับผมเลยส่งแต่พอส่งไปแล้วพลาดก็เสียดายนิดหนึ่งนารุจาก โอ เอส ลูเวนกล่าวทิ้งท้าย โอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มเก่งฟอร์มเยี่ยมเล่นดีแถมทัศนคติยังดีอีกนะครับส่งให้เพื่อนยิงนะฮะโดยที่ไม่กังวลเรื่องการทำแฮตทริกนะครับนี่เขาเรียกว่านิสัยดีของแท้ เกาหลีใต้จัดหนักกลุ่มไทยบุกอัดทีมชาติจีนยับขาบะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับทีมชาติเกาหลีใต้ภายใต้การนำทัพของเจเกนคลินส์มันกุนซือชาวเยอรมัน โดยบุกเยือนถิ่นทีมชาติจีน การแข่งขันนัดที่สองในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มซีเกาหลีใต้อยู่กลุ่มซีร่วมสายกับไทยจีนและสิงคโปร์ปรากฏว่าเกาหลีใต้จัดหนักบุกอัดทีมชาติจีนคาบ้านไปถึง สามศูนย์ นะครับโดยทีมชาติเกาหลีใต้ได้ประตูจากเซิงฮึงมินนะครับสองลูกครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่สิบเอ็ดจากจุดโทษและกลายมาเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่สิบห้าและหลังจากนั้นก็ตบท้ายเป็น สามศูนย์ ในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับจากการยิงของจุงซองไฮยองโดยกลุ่มนี้นะครับโอ้โหเกาหลีใต้แบเบอร์ครับชนะสองนัดรวดยิงไปถึงแปดลูกยังไม่เสียเลยนะฮะส่วนไทยเราอยู่อันดับที่สองรองจ่าฝูงนะฮะ มาโน่หลั่งน้ำตาเปิดใจหมดเปลือกหลังเกมทีมชาติไทยที่ประทัดสิงคโปร์มาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยหลั่งน้ำตานะครับหลังพาทีมชาติไทยบุกเอาชนะสิงคโปร์ไป สามหนึ่ง เก็บสามแต้มแรกในศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียโดยเจ้าตัวถูกถามถึงอนาคตของตัวเองหลังจากนี้ อนาคตของผมไม่อยากจะพูดถึงเพราะผมอยู่เหนือการควบคุมของผมเองเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆสำหรับทีมชาติไทยหลังจากสถานการณ์เกมแรกที่พลาดมาเราต้องเอาชนะให้ได้ครึ่งแรกสิงคโปร์ทำให้เราเจองานยากลำบากเป็นการเล่นที่มีสปิริตที่ดีจากแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์แต่ครึ่งหลังเราแก้เกมมาได้เล่นเกมที่ถนัดของเราคุมเกมได้ดีจนทำได้สองลูกซึ่งการลงมาของธีรศิลป์นั้นช่วยได้มากจริงๆเรายังคงผิดหวังมากกับเกมแรกแต่อย่างน้อยเกมนี้เราก็กลับมาได้ได้มีความมั่นใจกลับขึ้นมายังเป็นเส้นทางอีกยาวไกลเพราะเหลืออีกสี่เกมอย่างไรก็ตามรายการต่อไปคือเอเชียนคัพก็ต้องสู้เพื่อแฟนบอลต่อไป แต่อย่างน้อยวันนี้เรากลับบ้านด้วยความสุขเรามีเวลาการเตรียมตัวก่อนเอเชียนคัพการอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นอีกที่สำคัญจะต้องได้ทีมชุดนี้ได้ลงซ้อมด้วยกันถ้าเราเล่นในแนวทางของตัวเองมีความเชื่อมั่นก็มีโอกาสที่เอเชียนคัพเราจะมีผลงานที่ดีสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยมีเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่หนึ่งมกราคมนี้ก่อนที่จะลุยเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนมกราคมนะครับถึงกับล่ำให้เลยฮะสำหรับมาโน่โพกิ้ง ก่อนเจอไทยทีมชาติญี่ปุ่นจัดบนโหดบุกถล่มเอาชนะคู่แข่งถึง ห้าศูนย์ คัดบอลโลกนัดที่สองนะครับโอ้โหวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับการแข่งขันนัดสองฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม บี ทีมชาติญี่ปุ่นภายใต้การนำทัพของฮาจิเมะโมริยาสึ นำทีมออกไปเล่นในฐานะทีมเยือนพบกับทีมชาติซีเรียปรากฏว่าทีมชาติญี่ปุ่นจัดหนักจัดเต็มไล่ถลุงซีเรียไปถึง ห้าศูนย์ นะครับโดยญี่ปุ่นได้ ห้า ประตูจาก หนึ่งศูนย์ ทาเคฟุสะคุโบะในนาทีที่ สามสิบสอง นำไป สองศูนย์ จากอายาเซอุเอดะในนาทีที่ สามสิบเจ็ด นำไปเป็น สามศูนย์ จากอายาเซอุเอดะคนเดิมในนาทีที่ สี่สิบ นำเป็น สี่ศูนย์ จากสุการาวะในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด และปิดท้ายนำเป็น ห้าศูนย์ จากมาโอโฮโซยะในนาทีที่ แปดสิบสอง โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่มีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยของเราวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับโอ้โหก็สู้ขัดใจนะฮะเขาเชิญไปอุ่นเครื่องด้วยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วล่ะครับท่านผู้ชม นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน